สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้ก็ตีห้ายี่สิบสามนาที หมอรำก็เต้ยลาเรียบร้อยแล้ว นี่ เอฟ ซี ก็ก็ยังกำลังทยอยกลับบ้านนะครับ ว้าว
โอ้บอก
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่จนเลิกเลยนะครับวันนี้ อ๋อ
พี่
พี่อะไร ช่องอะไร
ดีเลิศครับ
โอ้โห
พี่ใช่ไหม
ใช่
เออ
ทำไม
พี่ผมฝากช่องหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
กดรังสีมันอ่ากดรังสีมัน ลำเพลิน Official นะครับกดรังสีมันลำเพลิน
เออ
Official ขออนุญาตฝากช่องหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
อย่าลืมติดต่อคนหน้าเต็นท์ให้พี่ด้วยนะ
เอ่อ <laughs> นี่แหละคนนี้ชุดนี้เลยนะพี่
อะไรเท่านี้เหรอ
ใช่
ทำไมคน
ตอนผอม
ในรูปทำไมดูดีจังเลย
อุ้ยไม่มันอืมมันก็หยือแล้วไง
เออมันอยู่แล้ว
มันหยือแล้ว
โอเคโอเคไปเปลี่ยนชุด
พี่พี่เสื้อมีไอเสื้อของไอ ตรงนี้
บอกว่าเขาไม่ได้เอามา เขา
เอาเขายังไม่ได้กลับบ้านเขาเลยเหรอ
ใช่สิบสองวันน่ะเขายาวสิบสองวัน
สิบสองวันเลยเหรอกลับเขาตามเราไปที่นู่นด้วย
เออเออเราถามให้เราถามให้
อ๋อ อันนี้พี่ก็ตามไปด้วยใช่ไหมโอ้ นี่แหละเวลาผมว่าผมก็จะไปกับพี่ ให้เขาขับรถกันเอง
ได้ได้ โอเคโอเค
<laughs> ครับผมขอบคุณคร
โอเคแล้วเจอกัน
ับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน นี่ เจ๊โอม วันนี้ได้กี่คลิป
ฮะ
วันนี้ได้กี่คลิป
วันนี้ไม่ได้เลย
วันนี้นะครับเก้าโมงเช้า
แมนบอ
เก้าโมงเช้าไปดูคลิปที่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีเลย
เออเดี๋ยวจะเข้าไปดูนั่นแหละ
เหรอถ่ายไว้ตั้งหลายคลิปแต่รอเวลาเก้าโมงเช้าเออ รู้ยังเนี่ย
ยังไม่รู้เขาบอกว่ายังไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อคืนนี้แบบ
เอายังไม่รู้เหรอ เออ
ยังไม่รู้รายละเอียด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยกันคุยกัน
แบบฟังยัง เออเดี๋ยวเราเข้าไปคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยออกสื่อเดี๋ยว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 จะเป็นประเด็น
แหม เอาปิดไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้วว่าเก้าโมงเช้าไปติดตามช่องดีเลิศประเสริฐศรีเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามช่องดีเรื่องประเสริฐศรี
เออเออเห็นไหมนี่
จ้า
เอาเก็บของก่อน ใครขโมยของพี่เมื่อวาน
ไม่พี่ลืม
<laughs>
ก็จะไม่เก็บมาให้แล้ว
ทำไมไม่เก็บให้
ไม่ก็พี่ลืมไง
โอ้ พี่ไม่ได้ลืมพี่วางไว้เฉย อืม นี่น้องๆก็มา อ่าเก็บกวาดบางสิ่งบางอ่าเป็นกองกองไว้เพื่อง่ายต่อ อ่าคนที่จะเก็บต่อไปนะครับก็คือนี่นะน้องกวาดขยะเป็นกองกองไว้ นะครับ จึบจึบ ตอนนี้ทีมจูดี้ไรท์ก็เก็บของเหมือนเดิม อะไร บ่นอะไร เป็นไงบ้างครับน้องออฟ
พี่ต้องเสียเมซันแล้วแหละสองรอบแล้วนะ
โอ้ยพี่พี่เลี้ยงแน่นอนแหละ แต่ปัญหาคือ พี่ไม่เจออะไรนะ
ไม่เจอปตท
ปตท
ป้าดหมูโซ่ก็เติมน้ำมันอยู่ปตท
เจอวันนี้ วันนี้เจอแน่
วันนี้เจอใช่ไหม
ใช่
วันนี้งานไกลป่ะ
ร้อยกิโล
ร้อยร้อยกว่ากิโลอีก
<laughs> ก็กลับไปแถวแถว วันก่อนอ่ะ
เออเมื่อเมื่อคืนเป็นไงบ้างสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตบ้านอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ มือถือ
ฟังเสียงฟังเสียงหัวรถ
มือถือนี่ไม่ได้เลย ยังไงก็ไม่ได้เลยมือถือ สามเครือข่ายก็สามเครือข่าย
อ๋อ ไม่อยากจะพูด
นึกว่าเป็นกับพี่คนเดียว
อ๋อเป็นหมด
แต่ว่าโอ้สามเครือข่ายก็สามเครือข่ายนะครับเมื่อวาน
เป็น
สุด
มันเป็นหมดนั่นแหละพี่
ๆอืม
สัญญาณน่ะ
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เนี่ย เปล่าพี่พี่ฝากวางไว้เฉยพี่ไม่ได้ลืม พี่ฝากวางไว้ นึกใคร
ผมมีแชทอยู่นะเธอพี่บอกว่าพี่ลืม
<laughs> พลาดพลาดเอาเมื่อเช้าไปไหนเมื่อวานไปนอนไหน
นอนโรงแรมไม่ใช่
โรงแรมอะไร
โรงแรมอะไรจำชื่อไม่ได้
ห่างไกลปะ
พี่ไม่ต้องถามผมหรอกถามคนนู้น
เมื่อวานเมื่อวานโรงแรมไกลปะ
ไม่ไกลนะพี่
กี่กิโล
แถวนี้แหละ
กี่กิโล
สิบประมาณสิบกิโลเนี่ยกาด
ก็ พี่ไม่ได้อยู่ในสังขะไง
ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ผมตื่นมาถึงโรงแรมแล้ว
โรงแรมอะไรเมื่อเช้าเมื่อวาน
โรงแรมนงรักมั้ง เนี่ยอยู่ถนนเนี่ย
อ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
สี่ร้อยห้าสิบกับสี่ร้อย
อืมรู้แล้ว
ดีอยู่นะโรงแรม
นี่ได้เป็นได้ราชาบดีอะไรสักอย่าง ก็ดีอยู่ เดี๋ยววันนี้ไปนอนถึงเที่ยงแล้วก็กลับ
อ๋อเป็นนู่นไง
นอนก่อนไปนอนก่อน วันนี้กลับมาหาออฟคิดถึงออฟ
กลับไปนอนไหน
กลับไปนอนโรงแรมก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะนี่บรรยากาศสดๆหลังห้างเลยฮะคนเยอะมากวันนี้ เยอะแบบดูสิอ่ะดูขยะเลย ดูขยะคือเต็มทุกพื้นที่นะฮะ เต็มทุกพื้นที่ นี่ น้องๆก็กวาด เก็บกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บครั้งต่อไป เดี๋ยวไปเดินดูข้างในหน่อยนะหลังห้าง เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะโอ้โหเยอะมากแล้วก็ตรวจตรวจก่อนเข้างานในแบบดีมากๆเลยนะฮะดีแบบมากๆเลยแยกชายแยกหญิงแบบชัดเจนเพื่อง่ายต่อการตรวจนะฮะ เอาเร็ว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 
ไม่ช่วยน้องเลย
นี่ไงอุตส่าห์เป็นกำลังใจให้ไง อ่า อ่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเก้าโมงเช้านะฮะที่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับก็จะมีคลิป การแสดงบนเวทีเมื่อวานนี้นะฮะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ